เตรียมตัวนะฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ เมียวเมียว
เมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียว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 มาเมียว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  โอเค เมียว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 
อะไรอะไรเธอ
เมียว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 
ถูก
โอเค
ถูกต้องครับผมอ่า
โห แล้วเพลงแต่ละอันเนี่ยนะ เมียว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 
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ถ้าเราจะข้ามตัวเองก็จะข้ามไม่ช่วยให้เลยถูกของ ไม่ช่วยให้ถูก
อ่ะของใครของใครของใคร
อีก
อ่ะถูกครับเยี่ยมยอดต่อไปฮะ
เมียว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 สูงมากเลยนะมันสูงมาก
เพลงอะไรล่ะ
โบกี้ไลออนถูกแล้วชื่อเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาช่วยฮะช่วยฮะ
โอเคต่อฮะ
เมียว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  เมียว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  ไม่น่ายากนะ ไม่น่ายากนะ โอเค เมียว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 
ฝนตกไหม ฝนตกอะไรคะ ฝนตกถูกของ ถูกค่ะ โอเค
โอ้โหหมดเวลาใช่ไหม
ยอดยอด
ได้ไปทั้งหมดกี่กี่เพลงครับ
มันยากตั้งแต่ตอนผมนะ
โอเค ซึ่งทีมนี้ห้าเพลงนะฮะ
อ่า ห้า